พิเคราะห์เศรษฐกิจดิจิทัลกับณัฐพัฒน์วงศ์เหรียญทองจากณัฐพัฒน์.com
เดินทางเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการพินิจเศรษฐกิจการเมืองในวันนี้แล้วนะคะ กับช่วงพิเคราะห์เศรษฐกิจดิจิทัลค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีเช่นเคยวิทยากรของเรากูรูด้าน digital marketing และ content marketing ค่ะ คุณณัฐพัฒน์วงเหรียญทองนะคะ คุณณัฐพัฒน์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะชวนคุณณัฐพัฒน์คุย อาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนบอกว่าคนรู้ก็รู้อยู่แล้วว่า เรื่องนี้สำคัญอย่างไร ซึ่งเราจะคุยกันเรื่องของ SEO Search Engine Optimization ค่ะ อยากจะให้คุณณัฐพัฒน์พูดถึงความสำคัญของเรื่องนี้ แล้วก็วันก่อนนี้ฉันก็ไปเจอคนคุยกันเรื่องนี้เรื่องของคือ ถ้าคนที่ทำ SEO จะรู้ว่า keyword นะคะเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่บางคนบอกว่าอ้าวแล้วเขาจะควรจะมีวิธีคิด keyword แบบไหนล่ะ ถ้าวันนี้เราทำธุรกิจที่มีคู่แข่งเยอะทำแบบเดียวกันคล้ายๆกัน แล้ว SEO เนี่ยยังจำเป็นอยู่ไหมในยุคนี้นะคะสำคัญอย่างไรวันนี้ขออนุญาตชวนคุณณัฐพัฒน์คุยเรื่องนี้ ก็น่าจะเป็นทั้งการให้ความรู้ด้วย แล้วก็อาจจะมีหลักที่สำคัญมาแนะนำคุณผู้ฟังของเราด้วยนะคะ คุณณัฐพัฒน์เชิญได้เลยค่ะ คุณณัฐพัฒน์
โอเคครับผมคือต้องบอกนี้ครับว่าอย่างที่เราพูดกันไปว่าคือ Search Engine Optimization นะครับ SEO นั่นเองนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราพูดกันแบบรวบๆเราก็จะบอกว่ามันคือการ Search Google อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะใช่
ผมไม่อยากให้มองไปอย่างนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆความหมายมันคือ
อืม
Search Engine Optimization เพราะนั่นคือหลักการ ผมต้องเวลาผมอธิบายเรื่องนี้ผมต้องให้เห็นภาพก่อนว่า คือการมีเครื่องมือช่วยในการค้นหาเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้มนุษย์เราสามารถเข้าถึงข้อมูลและตัวเลือกต่างๆได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับก็คือว่ามีอุปกรณ์อันหนึ่งช่วยในการที่จะไปกวาดหาข้อมูลมาให้ไปหาตัวเลือกมาให้เรานะครับแทนที่เราต้องออกไปหาเองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหน้าที่ของ Search Engine ก็คือไปการรวบรวมข้อมูลนี้มานั่นแหละนะฮะและคำว่า optimization แปลว่าอะไรก็คือทำอย่างไรนะครับให้ธุรกิจหรือข้อมูลของเราเนี่ยถูกพบเห็นพบเจอนะครับโดยเครื่องมือนี้นะครับและทำอย่างไรนะครับเพื่อให้ไอ้ เครื่องมือเนี่ยนะครับถึงอยากแนะนำเรานะครับเป็นหนึ่งในข้อมูลที่ผู้ค้นหาเนี่ยน่าจะเห็นนะครับและธรรมชาตินะฮะคือเราก็คงอยากจะอยู่อันดับต้นๆนะครับอยู่อันดับต้นของตัวเลือกที่คนค้นหานั่นแหละเพราะว่าถ้าเรานึกถึง
ค่ะ
ภาพสมัยก่อนเนี่ยนะครับยุคที่ Google เนี่ยตอนแรกๆเลยคือฉันก็อยากจะอยู่ติดอันดับต้นๆนะครับสมัยก่อนมี Google จะมี Yahoo อะไรเงี้ยนะครับผมมี Infoseek ผมก็มี Search Engine เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกธุรกิจก็คือคาดหวังว่าเราจะสามารถไปอยู่อันดับต้นๆนะครับของ Search Engine พวกนี้ให้ได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นความหมายของตัว Search Engine ในสมัยก่อนนะครับ Search SEO นี่แหละนะฮะ และแน่นอนว่าการใช้ keyword คืออะไรนะครับก็คือ keyword ก็คือเหมือนคำค้นนะครับ คำค้นที่ผู้ค้นหาเนี่ยนะครับจะเลือกนำมาใช้ในการที่จะค้นหาและก็ระบบเครื่องมือก็ทำการเรียนรู้ไอ้ตัวคำค้นพวกนี้นะครับเพื่อไปกวาดหา ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับหรือที่เกี่ยวข้องมาให้นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าใคร
ค่ะ อืม
อายุมากๆหน่อยนะครับก็จะนึกถึงสมัยก่อนที่แบบเรา ไปหาพวกคำค้นในห้องสมุดอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็น
อืม
นิสิตนักศึกษายุคนึงเนี่ยก็จะแบบว่าไปหาหนังสือก็คือเข้าไประบบแล้วก็พิมพ์คำค้นไปนะครับว่าเอ๊ะหนังสือเล่มนี้นะครับมีไหมนะครับหนังสือที่พูดถึง keyword นี้มีหรือเปล่าซึ่งก็หลักการเดียวกันนะครับมันก็หลักการเดียวกัน ทีนี้ถ้าเกิดเราบอกแบบนี้แปลว่าอะไรถ้าเกิดหนังสือเล่มนั้นนะครับหนังสือเล่มนั้นเนี่ยไม่ถูก ให้ข้อมูลหรือ key ข้อมูลเข้าไปว่ามีคำค้นนี้อยู่นะครับหรือมี keyword นี้อยู่เนี่ยระบบก็ไม่เจอนะครับและทำให้หนังสือเล่มนี้อาจจะไม่ถูกค้นเจอได้นะครับอันนี้ ก็จะยากพอสมควรนั่นเองนะครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ยเขาก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่า เพื่อให้นะครับร้านค้าของเราข้อมูลของเรานะครับถูกค้นพบโดยคนที่มักจะค้นหานะครับข้อมูลผ่านทาง Search Engine เนี่ยเราก็เลยต้องหา keyword เหล่านี้นะครับมาฝังอยู่ในตัวเว็บไซต์ของเราอยู่ใน วิดีโอของเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือหลักการนะครับ แน่นอน
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าแล้วคนจะ ถ้าเกิดถามว่าแล้วควรใช้ keyword ไหนล่ะนะครับ
อา
ผมบอกว่าไอ้ตรงนี้แหละตรงนี้นะครับมันจะเริ่มเข้ามาเป็นเรื่องของกลยุทธ์แล้วนะครับว่า
ค่ะ
แรกเลยก็คือ เราต้องถามตัวเองก่อนนะครับถามตัวเองก่อนว่า ถ้าเราขายสินค้าอะไรนะครับหรือทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรา ควรจะถูกค้นเจอเราควรจะถูกค้นเจอนะครับเมื่อคนที่ค้นเจอเนี่ยนะครับน่าจะ search หาด้วยคำค้นอะไรบ้างนะครับอันนี้ผมจะเริ่มแบบผัดอันนี้ก่อนนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าเราขายร้านข้าวมันไก่อย่างเงี้ยนะครับร้านข้าวมันไก่
ค่ะ
แน่นอนว่าเราก็คงคิดว่าโอเคเขาต้อง search ข้าวมันไก่เป็นธรรมดาใช่ไหมฮะนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ถามว่ามีคำค้นเรื่องอื่นอีกอาจจะค้นเรื่องอะไรอาหารเช้านะครับนะฮะอาหารเช้าหรือ อาจจะบอกว่าเรื่องอะไรฮะเมนูไก่อะไรอย่างนี้เป็นต้นคือมันมีคำคือมันจะมีเขาเรียกว่าคำค้นถ้าเกิดผมเปรียบเทียบก็คือคำค้นตรงๆนะครับก็คือคน search คำว่าข้าวมันไก่แล้วเจอข้าวมันไก่ชัวร์ใช่ไหมฮะแต่มันจะมีพวกคำค้นที่ใกล้เคียงหรือคำค้นที่เกี่ยวโยงกันนะครับหลายแบบนะฮะก็จะมีคำค้นแบบเนี้ยก็จะบอกว่าถ้าเกิดไม่ search คำว่า ข้าวมันไก่ไป search คำว่าอาหารเช้าแทน หรืออาหารเรียกว่าอะไรครับอาจจะแบบว่า มื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นใช่ไหมครับอันนี้เป็นต้นนะหรือข้าวกล่องอะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นคำค้นได้เหมือนกันอย่างไรก็ตามคุณจะเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปพูดถึงคำค้นที่ มันไม่ใช่คำค้นตรง มันแปลว่ามันก็อาจจะเจอคู่แข่งคนอื่นๆได้อย่างเช่นถ้าเกิดเรา search คำว่า อาหารเช้าเนี่ยอาหารเช้ามันสามารถครอบคลุมไปถึง ข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบโจ๊กได้หมดถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถที่จะมาโยงกับ keyword พวกนี้ได้เหมือนกันนะครับว่าจะมีมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คิดได้คิดเพราะฉะนั้นคือที่คิดในมุมหนึ่งคือเมื่อเราสามารถแตก keyword ออกไปหา keyword อื่นๆที่ไม่ใช่ keyword ตรงกับเรา มันก็อาจจะเจอคู่แข่งคนอื่นๆนะครับและในเช่นเดียวกัน มันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่านะครับมันอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าคนนะครับคนที่ search คำว่าข้าวมันไก่นะครับลึกๆอาจจะไม่ต้องการข้าวมันไก่ก็ได้เพียงแต่ต้องการอาหารเช้า ซึ่งมันอาจจะทำให้อาหารอื่นๆเช่นข้าวหมูกรอบหรือข้าวหมูแดง มาโชว์โฆษณาและแย่งลูกค้าได้เหมือนกัน นะครับผมให้เห็นภาพนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันบางทีมันคือสถานการณ์ที่แบบจริงๆฉันก็นึกไม่ออกหรอกว่าฉันจะกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิด search คำว่ามื้อเช้ามันก็กว้างเกินไปเราก็เลย search คำว่าข้าวมันไก่ ซึ่งเป็นเมนูที่เราคุ้นเคยนะครับแต่จริงๆลึกๆก็ไม่ได้อยากกินข้าวมันไก่หรอกนะครับหรือคือกินก็ได้แต่ก็ถ้ามีเมนูอื่นน่าสนใจก็ดีซึ่งเมนูใกล้เคียงนะครับเมนูใกล้เคียงของข้าวมันไก่ก็จะมีพวกข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวขาหมูอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมฮะซึ่งพวกนี้อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเราเปลี่ยนจากข้าวมันไก่ไปกินข้าวมันไก่ทอดหรือไปกินข้าวหมูกรอบมันก็ดีเหมือนกันนะมันก็สร้างโอกาสได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่ผมเล่าตรงนี้นี่คือใช้ว่าแท็กติกในเรื่องของการที่เราสามารถเล่นกับการเข้าใจมนุษย์นะฮะว่าการที่คนจะ search หาสักอย่างเนี่ยมันมีตั้งแต่คนที่ต้องการสิ่งนั้นเลยต้องการสิ่งนั้นเลยจริงๆหรือ จริงๆเขาอาจไม่ต้องการสิ่งนั้นหรอกแต่เขาเป็นสิ่งที่เขาคุ้นเคยและเรียกก่อน นะครับ หรือ บางทีอาจจะเป็นกลุ่มคนที่ยังนึกไม่ออกว่าต้องการอะไรและก็เลยใช้คำค้นกว้างๆนะครับคำค้นกว้างๆ ทีนี้ ผมให้เห็นภาพตามมาเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเราบอกว่าสมมติเราขาย
ค่ะ
หน้ากากอนามัยนะครับหน้ากากอนามัยยี่ห้อ 3M อย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าจะมีคน search คำว่าหน้ากากอนามัย 3M ไหมผมว่าก็คงจะมีนะครับมีนะครับแล้วก็อาจจะแบบว่าเป็นคนที่จงใจเลือกยี่ห้อนี้เลยใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้แคร์ว่าเป็นยี่ห้ออะไรก็อาจจะ search ว่าแค่หน้ากาก ใช่ไหมหน้ากากธรรมดาใช่ไหมครับหน้ากากธรรมดาหรืออาจจะเป็น คนที่ search หน้ากากยี่ห้ออื่น เพราะไม่รู้ว่ามี 3M มันก็อาจเป็นลูกค้าเราได้เหมือนกันนะครับคือถ้าเกิดว่าอ่ะ
อืม
3M มี 3M มี 3M มีทำด้วยเหรอถ้ามีทำผมก็เอาใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนี่เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราเห็นกระบวนการคิดของลูกค้าแบบนี้นะครับ มันจะเป็นคำบอกทางเจ้าของธุรกิจจำนวนมากว่า คุณสามารถเปิดโอกาสในการหา keyword ได้หลากหลายนะครับในการที่จะเลือกมาทำเป็น keyword ให้กับ content หรือ ตัวบทความหรือของเรานะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับนั่นคือแบบแรกนะครับมันคือแบบที่เรียกว่าลูกค้าค้นหา keyword ตามแบบต่างๆใช่ไหมครับอีกแบบหนึ่งคือ ลูกค้าหา keyword ที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น เช่น เขาไม่ได้หาคำว่าข้าวมันไก่เขาหาคำว่าข้าวมันไก่ประตูน้ำ คือหมายความว่าเขาไม่สนใจแค่ข้าวมันไก่ธรรมดาเขาต้องสนใจข้าวมันไก่ประตูน้ำด้วยใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นความเฉพาะเจาะจงเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เจ้าของธุรกิจหลายคนเนี่ยเขาจะคิดมุมมองที่ลึกไปว่าเขาอาจจะไม่ต้องการจับลูกค้าที่ชอบคำว่าข้าวมันไก่ทั้งประเทศ แต่เขาต้องการหาเพราะว่าร้านค้าเขาอยู่ที่ประตูน้ำเขาก็เลยทำคอนเทนต์ที่พยายามโฟกัสกับคนที่กำลังมองหาข้าวมันไก่ประตูน้ำจริงๆเท่านั้น ก็ทำได้เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ก็เป็นวิธีการเขาเรียกว่าคือถ้าเกิดเราจากที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ หลักการเมื่อกี้มันคือการถ่าง keyword ออกไปเก็บ keyword อื่นๆที่อาจจะไม่ใช่ keyword ตรง นะครับหรือถอยให้มันกว้างขึ้น กับอีกแบบนึงคือทำให้ keyword มันแคบลง นะครับทำให้ keyword มันแคบลงคือเฉพาะเจาะจงมากขึ้นซึ่งอันเนี้ย Google ประเทศไทยแชร์ข้อมูลน่าสนใจมานะครับเป็นปีแล้วเขาบอกว่า ด้วยความที่คนไทยเองเนี่ยนะครับคุ้นเคยกับการ search Google มากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับโดยเฉพาะยิ่งสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้คนจำนวนมากเนี่ยครับหันมาซื้อ
ค่ะ
search ออนไลน์นะครับเพื่อที่จะ ซื้อสินค้าต่างๆเนี่ยนะครับ และคนก็เริ่มเรียนรู้ที่จะใช้ Google ในแบบที่ advance มากขึ้นเช่น การใช้ keyword หลาย คำพร้อมๆกันในการค้นหานะครับหรือการค้นหาเฉพาะเจาะจงอย่างเช่นหน้ากากอนามัยลดราคานะครับหรือ ที่พัก รับสุนัขได้หัวหินเป็นต้นคือเขาเริ่มเรียนรู้ว่า ถ้าเกิดว่า search คำกว้างๆอาจจะได้เขาอาจจะได้ choice ที่เยอะเกินไปจนเขาแบบต้องมานั่งทำการคัดเลือกอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นบางทีคือการใส่ keyword ที่เฉพาะเจาะจงมันก็จะทำให้สามารถหาของได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยนะครับมันก็เปิดโอกาสอีกเหมือนกันว่าทำให้เจ้าของธุรกิจหรือพ่อค้าบางคนก็จะมองว่างั้นฉันทำคอนเทนต์หรือทำสินค้านะครับแล้วใส่ keyword ที่มัน มันอาจจะไม่ใช่คอนเทนต์ที่เข้าถึงคนทุกคน แต่เป็นคอนเทนต์ที่เข้าถึงคนเฉพาะกลุ่มมากๆ หรือเจาะจุดมากๆได้เหมือนกันนะครับ ถามว่าแบบไหนดีกว่ากันระหว่างแบบกว้างกับแบบสั้น ผมบอกว่า
ค่ะ
แบบกว้างกับแบบแคบ ผมบอกว่า มันจะตอบว่าแบบไหนดีกว่ากันเนี่ยมันคงไม่สามารถจะพูดฟันธงได้ทีเดียว มันมีข้อดีข้อเสียคนละแบบ ถ้าเรามองในแง่เรื่องของความเฉพาะเจาะจงแปลว่าอะไร มันก็กำลังเข้าถึงลูกค้าที่ต้องการสินค้านั้นอย่างเต็มที่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะมาเป็นลูกค้าของเรา หรือโอกาสที่เขาจะสนใจสินค้าของเราก็จะสูงขึ้นเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับ แต่แน่นอนว่าปริมาณมันก็จะไม่เยอะมากนะครับ ซึ่งมันเทียบกับการที่เรา search คำกว้างๆเนี่ย มันอาจจะเข้าถึงคนเยอะขึ้น แต่คนกลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มคนที่ ไม่ได้สนใจคุณไม่ได้แบบว่าโอเค
ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมาย
มีแนวโน้มมาเป็นลูกค้าคุณเท่าไหร่นัก มันก็จะมีปัญหาตามมานะครับ อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้เนี่ยที่ผมพูดจากการเร็วๆนะครับ โดยที่ผมยังไม่ได้พูดถึงประเด็นสำคัญข้อหนึ่งคือ การทำ SEO มันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์คุณด้วยว่าคุณทำเพื่ออะไร
ค่ะ
เช่น เราต้องเข้าใจก่อนว่าในบางบริษัทเนี่ยนะครับ การทำ SEO คือต้องการให้สินค้าและบริการของคุณติดอยู่ข้างบนให้ได้ ก็คือทำให้คนเนี่ยนะครับ มีโอกาสซื้อสินค้าของคุณให้ได้นั่นเองนะครับ แต่ขณะที่บางบริษัทบอกว่าฉันต้องการ SEO เพื่อให้บริษัทของฉันเป็นที่รู้จักพอนะครับ ก็คือยังไม่ต้องการปิดการขายในทันทีนะครับ แต่ว่าต้องการให้คนเนี่ยนะครับ รู้จักทำให้คนมาเจอสร้าง traffic ก่อนอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมันก็จะมีกลยุทธ์อีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่า แนวทางในการทำ SEO เพื่อที่จะการทำให้เกิด conversion คือการได้ค่ายอดขายจริงๆนะครับ มันก็จะมีเทคนิคอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราต้องการ SEO เพื่อให้เกิด awareness เพื่อให้ คนคุ้นเคยกับเราอะไรเงี้ยนะครับ ให้คนรู้จักเรา หรือการเก็บข้อมูลเพื่อที่เดี๋ยวจะไปทำโฆษณาต่อเนื่อง เช่นเขาเรียกว่า retargeting ก็คือยิงโฆษณาตามกลับไปเนี่ยนะครับ มันก็จะทำด้วยใช้แท็กติกอีกแบบหนึ่งนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้
ค่ะ
เนี่ยนะครับ ผมก็คงไม่สามารถฟันธงได้เป๊ะๆว่าควรทำแบบ SEO แบบเฉพาะเจาะจงหรือทำแบบกว้างๆนะครับ
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับ มันก็เป็นสิ่งที่แปรผันกันไปกันมานะครับระหว่างสิ่งที่ชื่อว่าปริมาณกับคำว่าคุณภาพนะครับ เมื่อคุณได้ปริมาณเยอะแน่นอนครับว่ามันก็ทำให้คุณมีตัวเลือกเยอะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีความเสี่ยงที่มันได้คนที่ได้คุณภาพต่ำมาใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดคุณทำเฉพาะเจาะจง
ค่ะ
มันก็ได้ลูกค้าที่มีคุณภาพสูงขึ้น แต่คุณภาพปริมาณก็น้อยลงอะไรเงี้ย มันก็เป็นสิ่งที่ เรียกว่าต้อง balance กันนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นคือตรงนี้ก็คุณผมได้เห็นว่ามันคือ tactic นะครับ ที่มันจะ ทำงานร่วมกับสิ่งที่ชื่อว่ากลยุทธ์ และมันก็ทำงานร่วมกับสิ่งที่ชื่อว่าปัญหาด้วยนะครับ ก็คือว่าทุกธุรกิจจะมีปัญหาเหมือนกันมีโจทย์เหมือนกันนั่นเอง เราคุยตรงนี้เพื่อให้เห็นว่า มันมีแนวทางแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็เจ้าของธุรกิจก็ไปคิดต่อ ขณะเดียวกันเองสิ่งที่ผมก็จะพูดเสริมอันหนึ่งก็คือว่าการทำ SEO เนี่ยนะครับคือแน่นอนมันคือการทำ Search Engine Optimization คือการทำให้คอนเทนต์สินค้าหรือข้อมูลของธุรกิจเนี่ยนะครับถูกพบเจอนะครับเมื่อคนกำลังค้นหาอะไรบางอย่างนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ย Google เองเนี่ยนะครับเขาก็พยายามที่จะพัฒนาระบบค้นหาของเขาให้มันฉลาดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็มีทั้งผลดีและผลเสีย ผลดีและผลเสียคืออะไรนะครับผลดีก็คือว่า เว็บไซต์หลายเว็บไซต์นะครับซึ่งอาจจะไม่ได้มีความชำนาญในการทำ Google พวกนี้มากนะครับแต่ว่าระบบมันก็ทำให้ ไปกวาดคอนเทนต์พวกนี้มาแล้วก็วิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นนะครับทำให้เขาเขี่ยนะครับเขี่ยพวกคอนเทนต์ที่อาจจะไม่ใช่คอนเทนต์โดยตรงหรือคอนเทนต์ขยะเนี่ยออกไปนะครับคือระบบค้นหามันฉลาดมากขึ้นในการที่จะเรียนรู้ว่าเว็บไซต์ไหนเป็นเว็บไซต์ปลอมเว็บไซต์ไหนมีข้อมูลน่าสนใจจริงแล้วว่าไปนะครับมันก็จะทำให้พวกเล่นเกมโกงก็จะหายไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่ในขณะเดียวกันเองนะครับมันก็จะทำให้มีคนพยายามที่จะ optimize เว็บไซต์มากขึ้นนะครับเพื่อมา ให้มันสอดคล้องกับแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้มีผลกับการค้นหาไม่มากก็น้อยนั่นแหละนะฮะอันนี้ก็เล่าให้เห็นหลักการก่อนนะครับ นอกจากนี้
ค่ะ
สมัยก่อนถ้าเราพูดถึงพฤติกรรมการ search หาแน่นอนครับ Google จะเป็นอันดับต้นๆนะอันดับหนึ่งเลยว่าได้นะครับ ถามว่าปัจจุบัน search เป็นอันดับหนึ่งไหมผมก็ยังบอกว่ามัน Google ก็จะเป็นอันดับหนึ่งนะ แต่เราก็จะพบว่าพฤติกรรมผู้บริโภคหลายคน นะครับ เริ่มมีการเปลี่ยน เช่นไป search ใน Shopee Lazada ตรง คือแทนที่จะ search Google เนี่ยไป search Shopee Lazada เลย ใช่ไหมฮะ หรือไป search ใน Facebook อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าตรงนั้นก็เป็นการทำ Search Engine Optimization เหมือนกัน ก็คือถ้าเกิดสมมติคุณขายของอยู่ใน Shopee นะครับแล้วคุณขายเช่นขาย กระเป๋าเช่นคุณขายกระเป๋าหนังอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ เราก็ต้องคิดแล้วว่าถ้าเกิดว่า user เนี่ยจะ search คำว่ากระเป๋าหนังเนี่ยจะเจอเราก่อนไหมใช่ไหมครับหรือคนอื่นจะเจอก่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็จะมีมันก็ต้องมีซึ่งตรงนี้แปลว่าคุณก็ต้องไปเข้าใจว่าระบบการค้นหา สินค้าของ Shopee Lazada นะครับหรือใน Facebook เนี่ยนะครับ มันทำงานอย่างไรซึ่งมันอาจจะทำงานคนละแบบกับสิ่งที่ Google ทำ นะครับนะเพราะฉะนั้นคือแต่ละที่นะครับ Search Engine เนี่ยนะครับ Search Engine ของ Google Search Engine ของ YouTube Search Engine ของ Lazada ของ Shopee ของ Instagram ของ Facebook อะไรเงี้ยนะฮะเขาก็จะมีระบบของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้น เจ้าของธุรกิจต่างๆเนี่ยก็พยายามต้องหาไปดูว่า กลไกพวกนี้นะครับทำงานอย่างไรนะครับแล้วคุณจะสามารถใช้ประโยชน์จากมันอย่างไรได้บ้างนั่นเอง พอถึงตรงนี้คนถามบอกว่ายังจำเป็นอยู่ไหม Search Engine Optimization ผม
ค่ะ อ่า
ยังจำเป็นอยู่แหละนะครับมันก็ยังจำเป็นเพราะว่าพฤติกรรมการค้นหาก็ยังเป็นพฤติกรรมที่สำคัญกับมนุษย์อยู่นะครับมัน ถ้าในภาษาการตลาดเราเรียกว่ามันคือ active marketing นะครับ มันคือ moment ที่ลูกค้า active นะฮะมันคือลูกค้า active ในการค้นหานะครับค้นหาสิ่งต่างๆและเราก็มีของไปรอตรงนั้นนะครับเรามีของไปรอตรงนั้นนั่นเองก็คือว่า ไอ้ผลผลิตมันคือ active customer พวกเนี้ยมันคือ active customer นะครับคือลูกค้า
ค่ะ
active นะครับและ marketing เนี่ย passive ไปรองรับนะครับ marketing เนี่ยคือไป รอให้คนมาเจอให้ได้นะครับถ้าเกิดคนไม่เจอเรานะครับก็เราอาจเสียโอกาสได้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นคือ SEO ก็ยังจำเป็นอยู่ ซึ่ง มันต้องทำงานควบคู่ไปด้วยกับสิ่งที่เรียกว่าโซเชียลนะครับคือโซเชียลเองก็มีหน้าที่ในการที่จะทำให้คนเนี่ยเจอสินค้าของเราอะไรไปเป็นเหมือนโฆษณานะครับเป็น marketing แบบที่เราว่า active ก็คือการ push การนำเสนอคอนเทนต์ออกไปให้กับคนรู้จักมากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราพูดถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าการทำ SEO เนี่ยนะครับก็ยังมีบทบาทสำคัญอยู่ในการตลาดนะครับเพียงแต่บทบาทนี้นะครับมันก็จะมีอย่างอื่นเข้ามาสอดแทรกนะฮะหรือนะครับถ่วงดุลมากขึ้นเรื่อยๆเป็นธรรมชาตินะครับแต่ไม่ได้แปลว่ามันหายไปเลยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับSEO ปัจจุบันเนี่ยนะครับคุณจะได้เห็นว่ามันมีเรื่องของการทำโฆษณานะครับคือ Search Engine Marketing เนี่ยนะครับเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับเช่นเรื่องของการซื้อโฆษณาใน Google ซื้อโฆษณาใน Shopee Lazada ต่างๆไปด้วยนะครับตรงนี้เองเนี่ยเจ้าของธุรกิจก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องปรับตัวตามให้ทันเหมือนกัน นั่นเองนะครับ
ค่ะทีนี้การทำ SEO เนี่ยค่ะคุณณัฐพัฒน์เท่าที่เราฟังมาก็ได้เห็นภาพ overview แล้วล่ะว่าจะเป็นแบบไหนมีรายละเอียดยังไงการคิด keyword ควรจะเป็นแบบไหนตามที่คุณณัฐพัฒน์แนะนำมา แต่ทีนี้ในยุคที่ตอนนี้เนี่ยมันก็มีช่องทางในการขายของมากมายมีแพลตฟอร์มใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็มีช่องที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ทำให้สินค้าของเราเป็นที่รู้จักมากขึ้นได้เนี่ยก็เลยมีคนถามคำถามนี้เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ยยังจำเป็นต้องทำ SEO ไหมเพราะว่าการทำหนึ่งครั้งก็เท่าที่ดิฉันหาข้อมูลดูก็คือเห็นว่าก็มีค่าใช้จ่ายด้วยถูกไหมคะถ้าเราไปจ้างให้บริษัทต่างๆทำแบบนี้ค่ะคุณณัฐพัฒน์
ก็นี่แหละครับมันกลับมาว่าถ้าคือถามว่าควรทำไหมหมดถ้าเกิดว่าทำแล้วมันตรงกับแผน ทำแล้วมันตรงกับแผนมันแก้ปัญหาธุรกิจคุณนะครับมันก็อาจจะเป็นการทำลงทุนที่คุ้มค่าถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดทำแล้วมันไม่ล้มมันไม่คุ้มค่าเนี่ยมันก็อาจจะเรียกว่าล้มเหลวได้เหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคือถามว่า SEO เนี่ยนะครับมัน จะบอกว่าคือจะถามว่ามันมีความคุ้มค่าไหมมากน้อยแค่ไหน มันต้องย้อนกลับไปที่ผมคุยเมื่อกี้ว่าหนึ่งนะครับ ปัญหาธุรกิจของคุณคืออะไรอยู่นะครับ คุณทำไมถึงคิดว่าการแก้ปัญหาเนี่ยควรแก้ปัญหากันอยู่ที่ Search Engine Optimization ต้องเข้าใจก่อนนะครับ คือในบางธุรกิจเรื่องนี้สำคัญจริงๆ และบางธุรกิจก็ไม่สำคัญมากนะครับ คือในบางธุรกิจการทำ Search Engine Optimization และ Search Engine Marketing เป็น critical เราเรียกว่า critical เลยนะก็คือแบบว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีนะครับ
อืม
และในบางธุรกิจก็คือ ก็เฉยๆมันก็ไม่ได้จำเป็นเลยมากนะครับ ตัวอย่างให้ผมเห็นภาพนี้ก่อนเลยนะฮะตัวอย่างเช่น ในบางสินค้าเนี่ยนะครับในสินค้าประเภท คนจะ search หาเมื่อซื้อเป็นส่วนใหญ่ นะฮะ ตัวอย่างที่ผม search บ่อยๆคืออย่างเช่นพวก แบตรถยนต์นะครับ โลงศพ พวงหรีดอะไรเงี้ยนะฮะพวกนี้คือสิ่งที่คนต้อง search อยู่แล้วนะครับ คือคนปกติคงไม่และสินค้าพวกนี้คงไม่เน้นเป็นเรื่องของการทำโฆษณาโดยเพราะโฆษณาไปเนี่ยคนก็คงไม่ซื้อสะสมอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง
ค่ะ
มันจะไม่เหมือนกับบริบทของพวกร้านขายเสื้อผ้า หรือขายเกมอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นบริบทอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจเนี่ยเราจะบอกว่าเอ้ย SEO ไม่ work หรอกผมบอกว่า คุณต้องถามว่าคุณไปถามธุรกิจไหน ใช่ไหมฮะบางคือไปถามที่ธุรกิจไหน ธุรกิจแบบนี้เขาพึ่ง SEO เยอะแค่ไหนนะครับ หรือ
อ๋อ
เขาไม่ค่อยพึ่งเป็นต้น แล้วเอาจริงๆถามผมบอกว่า คุณแก่ครับแล้วถ้าเกิดผมไม่ใช้ SEO ผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะฮะ SEO เป็นหนึ่งในเครื่องมือเพื่อที่จะจับความต้องการและโอกาสของลูกค้าเมื่อเขากำลังค้นหาสินค้าถูกป่ะแต่ลูกค้าไม่ได้มีแค่วิธีเดียวในการซื้อสินค้าคือการค้นหาบางครั้งลูกค้าคือเห็นสินค้าแล้วก็ซื้อเลยก็มี มันขึ้นอยู่กับ แท็กติกของคุณนะครับ คือขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ของคุณนั่นเองอย่าไปถึงขั้นไปถือเป็นสาระว่าแบบว่ามันต้องทำหรือไม่ต้องทำไม่ใช่ผมไม่ได้มองอย่างนั้นเลยนะครับ
ค่ะ วันนี้นอกจากเราได้เห็นภาพเรื่องของ SEO แล้วนะคะก็ยังได้มุมคิดสำคัญบางอย่างที่ก็ต้องกลับไปคิดแล้วก็ไปดูธุรกิจของตัวเองด้วยว่าเราเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนในการทำ SEO ความคุ้มทุนอยู่ตรงไหนนั่นเองนะคะวันนี้ขอบพระคุณวิทยากรของเราคุณณัฐพัฒน์วงเหรียญทองนะคะมาพบกับคุณผู้ฟังทุกวันพฤหัสบดีเลยค่ะในเวลาแบบนี้นะคะ 8:00 นถึง 9:00 นโดยประมาณคุณผู้ฟังมีประเด็นไหนที่น่าสนใจก็ฝากทิ้งไว้ได้ในรายการนะคะแล้วก็ดิฉันจะประมวลแล้วก็นำมาพูดคุยกับคุณณัฐพัฒน์ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะขอบพระคุณคุณณัฐพัฒน์ด้วยแล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านเราสองคนลาไปพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รู้เท่าทันเศรษฐกิจเกาะติดการเมืองเรื่องใกล้ตัว ติดตามเรื่องเด่น เปิดประเด็นสำคัญ ในรายการพินิจเศรษฐกิจการเมือง วันพฤหัสบดีดำเนินรายการโดยภาวิณี โตตะเคียน